นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้เจอกันจันทร์ 13 มิถุนายน 2565 ครับ ผมตรวจสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตานะครับ เป็นยังไงบ้างตัวเลขเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเปิดเผยออกมาตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งสหรัฐ ประกาศออกมาคนร้องจากเลย
8.6%
ซึ่งทำสถิติสูงสุดในรอบ 40 ปีครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ทำลายสถิติเดิมเดือนมีนาคมที่ 8.5 พอเป็นแบบนี้แล้วนักวิเคราะห์ประเมินกันว่าเฟดจะไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแค่ 0.5 แล้วในการประชุมวันพุธที่จะถึงนี้นะฮะมองไปจนถึง
ค่ะ
0.75% แต่ไม่ว่าจะขึ้นยังไงก็ตามตลาดน่าจะตอบรับเชิงลบนะครับวันนี้เฟซบุ๊ก
ค่ะ
Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนได้นะครับเราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ
ค่ะก่อนจะไปไล่เรียงนะคะถึงปัจจัยต่างๆที่จะส่งผลกับการลงทุนตลาดบ้านเราในวันนี้เนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมกันหน่อยค่ะร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรมของรายการนาทีลงทุนค่ะ
ครับ
ส่งภาพนะคะความประทับใจจากการเดินทางไปท่องเที่ยวไปใช้บริการสถานที่ต่างๆเนื่องจากตอนนี้เราเปิดประเทศมากขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
ร่วมกิจกรรมกันนะคะสแกน QR code ตรงนี้ค่ะส่งภาพเข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะรวมถึงอยากให้รายการมีการเพิ่มเติมตรงไหนอย่างไรเนี่ยส่งเข้ามาได้ด้วยค่ะเราจะคัดเลือกผู้โชคดีนะคะได้รับเมื่อสักครู่นี้จะเห็นแล้วว่าของที่ระลึกคือกระเป๋า รักโลกนะคะจากทาง GC เนี่ยค่ะก็จะส่งมอบให้กับผู้โชคดีด้วยนะคะส่งกันเข้ามาเลยนะคะให้เข้ากับคอนเซปต์ของช่วงที่เราจะมีในช่วง2เดือนนี้
ใช่ ครับ
Thailand Reopening เปิดประเทศนะคะ
ใช่ครับกระเป๋าใบนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมกันเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับคัดเลือกนะครับในช่วงปลายเดือนนี้กันด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะตัวเลขสำคัญฝั่งสหรัฐที่ประกาศออกมานะครับก็คือตัวเลขของเงินเฟ้อครับทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐย่อลงหนักเลยครับคุณผู้ชมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวเลขลงไป880 จุดสำหรับดาวโจนส์ลงหนักมากนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไป
ค่ะ
2.73% S&P 500 ลงไป 116.96 จุด NASDAQ ลงไป 400 กว่าจุดด้วยกันนะครับรวมๆแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนักมากนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาดาวโจนส์จริงๆร่วงลงไปถึง 4.58% S&P 500 ร่วงลงไป
ค่ะ
5.06% NASDAQ ร่วงลงไป 5.60% นะครับตัวเลขเงินเฟ้อดัชนีราคาผู้บริโภค CPI เดือนพฤษภาคมประกาศออกมา 8.6% ทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่ในรอบ 40 ปีนะครับและก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยมีการคาดการไว้ว่าจะอยู่ที่ 8.3% และสูงกว่าเดือนมีนาคม ซึ่งสถิติเดิมมีนาคมเนี่ย 8.5% นะครับขณะเดียวกัน CPI พื้นฐานที่ไม่นับรวมหมวดอาหารแล้วก็พลังงานนะครับพุ่งขึ้น 6% ก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์อยู่ที่ 5.9% เหมือนกันนะครับจับตาครับการประชุมของเฟดนะฮะว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ 0.5% ในวันพุธนี้หรือเปล่าหรือนักวิเคราะห์บางคนมองว่าจะไป 0.75% เพื่อรับมือกับเงินเฟ้อเลยนะครับ
ค่ะ
คือเพิ่มดอกเบี้ยหนักขึ้นกว่าเดิมนะฮะขณะที่กรกฎาคมมีการคาดว่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับ 0.50% แล้วก็อีกทีกันยายน 0.50% เรียกได้ว่าการประชุมทุกครั้งเฟดจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่จะมากหรือน้อยเดี๋ยวต้องรอดูโดยเฉพาะวันพุธนี้เมื่อไหร่ก็ตามขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกกังวลคือจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในขณะที่เงินเฟ้อพุ่งนะครับขณะเดียวกันเรื่องของราคาพลังงานไม่ได้ลดนะแล้วก็ยังเจอกับภาวะขาดแคลนอาหารเศรษฐกิจเนี่ยไม่ไปไหนนะฮะกลัวว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเดี๋ยวช่วงเบรกที่2เราคุยเรื่องนี้กับทาง
ค่ะ
นักวิเคราะห์บ้านเรากันด้วยนะครับจากทาง
ค่ะ
TDRI มองว่า Stagflation ที่คนกลัวกันเนี่ยเป็นยังไงแล้วจะมีผลต่อเรื่องของการลงทุนยังไงด้วย
ใช่ค่ะและแน่นอนว่าพอตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งสหรัฐเนี่ยขยับพุ่งสูงแบบนี้นะคะฝั่งตลาดหุ้นยุโรปเองกังวลเช่นเดียวกันค่ะทำให้ภาพของตลาดยุโรปเมื่อวันศุกร์นะคะปรับตัวลงค่ะทั้งฟุตซี่ร้อยเนี่ยลบไป
นะฮะ
158.69 จุด 2% กว่าๆนะคะ DAX เยอรมนีค่ะลบไป 436.97 จุด 3% กว่าๆแล้วก็ CAC 40 เนี่ยลบไป 171.23 จุดนะคะภาพรวมเนี่ยร่วงลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 นะคะแล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์ร่วงลงมากกว่า 3% หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งสหรัฐออกมาเนี่ยแหละค่ะนอกจากนี้นะคะยังถูกกดดันจากการที่ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ที่มีการเปิดเผยวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกนะคะในรอบ 11 ปีค่ะความกังวลเกี่ยวกับส่วนของเศรษฐกิจจีนก็ยังคงมีอยู่เพราะว่าเซี่ยงไฮ้กับปักกิ่งเนี่ยจะมีการล็อกดาวน์ในบางส่วนเพิ่มเติมด้วยถ้าเกิดว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะหุ้นในกลุ่มสายการบินยุโรปก็ร่วงลงมีปัญหาด้านแรงงานที่สไตรค์ไปนะคะส่งผลต่อการเดินทางในช่วงฤดูร้อนนี้ติดตามกันเลยสำหรับวันพฤหัสนี้จะมีการประชุมของ BOE ธนาคารกลางอังกฤษเรื่องแถลงอัตราดอกเบี้ยด้วยแนวโน้มจะปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าฝั่งเงินเฟ้อของอังกฤษเองเนี่ยก็พุ่งสูงต่อเนื่องเกือบแตะ 10% แล้วนะคะ
ครับ ส่วนฝั่งของน้ำมันกันบ้างนะครับทั้ง WTI แล้วก็ Brent ย่อลงไปนะครับลดลงไปนะฮะสำหรับ WTI 84 เซนต์ Brent ลงไปเหรียญกับอีก 6 เซนต์ฝั่งดูไบก็ลงไปราคาเท่ากับ Brent เหรียญกับอีก 6 เซนต์ด้วยกันนะครับเจอแรงกดดันแต่หลักๆน้ำมันที่ลงมาจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้ราคาน้ำมันดิบซึ่ง quote เป็นสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมีราคาแพงขึ้นแล้วก็ไม่น่าดึงดูดสำหรับนักลงทุนสกุลเงินอื่นๆนะครับเพราะถ้าไปดู Dollar Index พฤหัสเพิ่มขึ้นมา 0.8% สุกเพิ่มขึ้นมา 0.88% ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวย่อลงนะฮะในแง่ของตัวค่าเงินนะฮะแต่ถ้าไปดูจริงๆในฝั่งของสหรัฐเองราคาน้ำมันในสหรัฐตอนนี้ไปแตะ5 ดอลลาร์ต่อแกลลอนก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นต่อในอนาคตจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นความต้องการเรื่องของการเปิดเมืองในสหรัฐเองก็ดีนะครับรวมทั้งปริมาณน้ำมันที่ลดลงที่ได้รับผลกระทบจากสงครามยูเครนนะฮะ
ค่ะภาพของความไม่แน่นอนกับเศรษฐกิจแบบนี้ทำให้นักลงทุนหันเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะทองคำขยับปรับพุ่งขึ้นไปนะคะ20ดอลลาร์70เซนต์ค่ะอยู่ที่
ครับ
1,875.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับขึ้นมา 1.4% มีอีกหนึ่งแรงสนับสนุนนะคะในส่วนของทองคำนั่นก็คือเผยผลสำรวจของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะที่บอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐดิ่งลงค่ะสู่ระดับ 50.2 ในเดือนมิถุนายนนะคะถือว่าเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่มีการรวบรวมข้อมูลมาเลยนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดด้วยดูราคาทองในบ้านเรากันหน่อยค่ะเช้าวันนี้ประกาศครั้งที่1ออกมาทองขยับลงไปเล็กน้อยนะคะ50 บาททองคำแท่งขายออก 30,650 บาทและทองรูปพรรณขายออก 31,150 บาทค่ะ
ครับส่วนฝั่งของค่าเงินบาทกันบ้างนะครับบาทอ่อนค่าลงนะครับจากดอลลาร์ที่แข็งค่าเปิดตลาดมาเช้านี้34บาท82สตางค์สัปดาห์ก่อนยัง34บาท77สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็อ่อนค่าตามทิศทางของดอลลาร์ที่แข็งค่าเป็นหลักนะครับบาทมีโอกาสทดสอบแนวต้านโซน34บาท80ถึง35บาทได้นะครับแต่ว่าการอ่อนค่าของบาทอาจจะถูกชะลอได้บ้างจากแรงขายทำไรทองคำออกมาเคลื่อนไหววันนี้สำหรับนักค้าเงินให้ไว้นะครับบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่34บาท70ถึง34บาท90สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะเปรียบเทียบปัจจัยบวกลบให้ดูกันหน่อยนะคะปัจจัยบวกเนี่ยเรามองในประเทศมากกว่าว่าประเทศเราเริ่มเปิดประเทศมากขึ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะก็น่าจะมาจากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าฝั่งปัจจัยลบหลายประเด็นเหลือเกินนะคะหุ้นยุโรปหุ้นนิวยอร์กยังคงถูกกดดันจากตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาน้ำมันโลกปรับลดลงแล้วก็ราคาทองเนี่ยค่ะก็ถือว่าตอนนี้นักลงทุนมองถึงสินทรัพย์ปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าหลายปัจจัยยังคงไม่แน่นอนอยู่นะคะอันนี้กดดันตลาดหุ้นอยู่ค่ะ
ครับ ก็เป็นพายุลูกใหญ่นะฮะที่บ้านเราจะต้องเตรียมรับมือนะครับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยถ้าย้อนดูนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับลดลงไป
ค่ะ
8.72 จุดนะครับ 59,000 กว่าล้านไม่เยอะนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่มีการประเมินกันว่า
ค่ะ
1,630 จะเอาอยู่หรือเปล่าเพราะ
สำหรับวันนี้นะ
พายุลูกใหญ่จากสหรัฐเนี่ยนะฮะจะมามีผลกับบ้านเรานี่แหละเปิดตลาดมานี่แหละต่างชาติขายออกมาก่อนครับขณะที่รายย่อยเข้าไปช้อนรับนะครับทีนี้ช้อนหักไม่หักเดี๋ยวรอดูนะฮะเดี๋ยวคุยประเด็นเรื่องนี้กับทางนักวิเคราะห์กันด้วยนะครับ5อันดับหลักทรัพย์นะครับมีทั้งท็อปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
KBank สผ.ปตท.
แล้วก็เกียรตินาคินภัทรนะครับภาพรวมจะเป็นยังไงคุยกับทางรองกรรมการผู้จัดการบล.ธนชาตนะครับคุณพิชัยเลิศสุพงกิจคุยกับเราวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณพิชัยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุทธิวัฒน์คุณสุตาและท่านผู้ชมครับ
ครับพายุลูกใหญ่ของสหรัฐเนี่ยนะฮะตัวเลข
ค่ะ
CPI ที่ประกาศออกมาวันนี้บ้านเราประเมินทิศทางยังไงบ้างแล้วควรที่จะปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีสำหรับวันนี้ครับ
ครับตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็เข้าสู่โหมดลดสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
หลังจากที่ตัวเลข CPI ของสหรัฐเนี่ย พุ่งขึ้น 8.6% ในเดือนพฤษภาคมสูงที่สุดในรอบประมาณ 41 ปีนะครับแล้วก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ตรงนี้ก็ไปกระตุ้นความวิตกกังวลว่าอาจทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นกว่าที่ได้เคยคาดการณ์กันไว้เพื่อสกัดเงินเฟ้อซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆยาวๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบเพิ่มความเสี่ยงให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยอันนั้นก็คือความวิตกกังวลว่าพอเศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงที่จะถดถอยมากขึ้นเนี่ยตัวตลาดหุ้นดาวโจนส์ถึงได้ปรับแรง 2.7% เช่นเดียวกันกับยุโรปก็ลง 2.7% เมื่อวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
แล้วตัวบอนด์ยิลด์ที่ถีบตัวขึ้นไปแรง ปิดอยู่ที่ 3.18% เนี่ยก็กดดัน valuation ของหุ้นเติบโตหุ้นเทคโนโลยีจะสังเกตว่า NASDAQ เนี่ย ลบไปถึง 3.5% นะครับแล้วการที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเยอะดัชนีเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งขึ้นไป 0.88% เมื่อวันศุกร์นะครับตรงนี้ก็ในมุมกลับก็กดดันสกุลเงินของตลาด ตัวตลาดเกิดใหม่ด้วยก็มีผลทำให้เชื่อว่าโฟลว์ของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยน่าจะออกทางขายต่ออีกวันหนึ่งนะครับ ตัวถ้าดูจาก Fed Funds Future เนี่ย ก่อนหน้าที่จะทราบตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเมื่อวันศุกร์เนี่ยยังคิดว่ามีโอกาสน้อย
ครับ
ที่จะขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
0.75% ในการประชุมวันพุธนี้นะครับแต่หลังจากเห็นตัวเลขเนี่ยตลาดปรับการคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้ 20% ที่เฟดเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง 0.75% ในการประชุมวันพุธนี้ครับนั้น
อืม
ในระยะสั้นๆเนี่ย ความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยเฟดที่ขึ้นเร็วแล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐเนี่ยจะกดดันให้ดัชนีหุ้นไทยเนี่ยถอยลงมาทดสอบแนวรับ 1,610 จุดวันนี้เปิดขึ้นมาคงหลุด 1,630 จุดเลยนะครับก็ต้องตามลุ้นกันว่า 1,610 จุดเนี่ยจะอยู่ไหมให้เผื่ออีกนิดหนึ่งแนวรับจิตวิทยาถัดไปคือบริเวณ 1,600 จุดถ้วนค่ะ
ค่ะ
นะ มองไปข้างหน้าเราเชื่อว่าแม้ตัวเลขเงินเฟ้อจะออกมาสูงกว่าที่เราประเมินไว้เนี่ยแต่ภาพไม่เปลี่ยนก็คือว่าเรายังมองว่าน่าจะพีคและเริ่มเห็นสัญญาณ ชะลอลง
ครับ
ในช่วงกลางถึงปลายไตรมาส 3 ครับซึ่งตรงนั้นก็จะทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงในระยะถัดไปครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเรามองว่าสัก 20% ที่เฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่ๆในสัปดาห์นี้เนี่ยค่ะมองต่อเนื่องมายังกนง.ของเราว่าการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเดือนสิงหาคมการประชุมครั้งถัดไปมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะถ้าย้อนกลับไปดูก็จะเห็นนะว่ามติ 4-3 3 เสียงเนี่ยเห็นควรที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
0.25% นะครับ ก่อนจะถึงการประชุมเดือนสิงหาเนี่ยถ้าตัวเลขเงินเฟ้อยังออกมาในทิศทางที่สูงกว่าที่คาดสูงกว่าที่คาดอีก2ครั้งเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นไปได้เลยที่ทางกนง.เนี่ยอาจจะพลิกกลับเป็น3-4นะฮะที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับนั้นก็คิดว่าเป็นไปได้ที่จะปรับและตลาดเองก็ได้สะท้อนความเสี่ยงตรงนี้ไว้เยอะพอสมควรแล้วจะสังเกตว่ากลุ่มธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยเป็นตัวนำตลาดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็สะท้อนความเป็นไปได้ที่ดอกเบี้ยในบ้านเราจะปรับสูงขึ้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวกลุ่มธนาคารนี่แหละที่จะเป็นตัวที่ช่วยประคับประคองตลาดในภาพรวมครับ
ค่ะ
ครับขอหุ้นแนะนำวันนี้ด้วยครับคุณพิชัยครับ
มาบอนยิวถีบตัวขึ้นมาเร็วๆเนี่ยยังมีหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับ
ครับ
พวกประกันชีวิตอย่างตัว BLA ก็จะได้ประโยชน์จากบอนยิวที่ไต่สูงขึ้นแต่ระยะสั้นๆมองดูแนวต้าน 41.75 43.50 ครับและนอกจากนั้น defensive อย่างโรงไฟฟ้าโรงพยาบาลที่รับผลบวกจากการเปิดประเทศต้อนรับผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยเราก็ยังมองว่าก็ยังได้ประโยชน์อยู่อย่าง BDMS เป็นต้นนะหรืออย่างพวก defensive อย่างโรงไฟฟ้าเราชอบตัว CKP ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณพิชัยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับมีโรงพยาบาล BDMS นะฮะแล้วก็มี BLA นะครับแล้วก็ประเมิน การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยรับ 1,600 นะอันนี้ประเมินว่า
ดูแนวรับนะว่าจะเอาอยู่ไหม
น่าจะเอาอยู่ ตอนนี้ 1,630
ค่ะ
นะฮะถ้าไป 1,600 โอ้โห 2% เลยนะฮะเดี๋ยวยังไงรอติดตามวันนี้ไปพร้อมกันนะครับไปดูกันที่กิจกรรมที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับและหน่วยงานพันธมิตรสมาคม
ค่ะ
MAIA หรือว่าสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับพร้อมทั้งกรมป่าไม้แล้วก็ภาคชุมชนครับไปร่วมคืนผืนป่าบนพื้นที่รวม 91 ไร่ในโครงการ Care the Wild ปลูกป้อง Plant and Protect ที่ตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับดร.สรพล ตุลยเสถียรรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรและหัวหน้าสายงานพัฒนาความยั่งยืนตลาดทุนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวกับว่าทางตลาดหลักทรัพย์นะครับดำเนินโครงการ Care the Wild ปลูกป้อง Plant and Protect มาตั้งแต่ปี 2563 นะครับโดยเป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือของภาคธุรกิจภาครัฐภาคสังคมและชุมชนในการสร้างป่า อย่างยั่งยืนด้วยการปลูกนะปลูกไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่านะครับแล้วก็ป้อง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมดูแลป่าโดยชุมชนและปกป้องผืนป่าด้วยกลไกธรรมาภิบาล การเปิดเผยข้อมูลนะครับโดยมีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมก็สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ To make the capital market work for everyone โดยล่าสุดตลาดหลักทรัพย์และสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ก็ร่วมระดมทุนปลูกป่า 18,200 ต้น บนพื้นที่รวม 91 ไร่นะครับในจำนวนนี้เป็นพื้นที่ของตลาดหลักทรัพย์ 26 ไร่และบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI 53 บริษัทพื้นที่รวม 65 ไร่ที่ป่าชุมชนบ้านอ้อยและบ้านบุญเริงตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับโดยการปลูกป่าจำนวน 91 ไร่นี้ครับจะช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจก 163,800 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีนะครับช่วยในการฟื้นฟูระบบนิเวศแก่พื้นที่ป่าต้นน้ำขณะเดียวกันก็จะทำให้ชุมชน 390 ครัวเรือนครอบคลุมประชากรรวม 1,300 คนได้รับประโยชน์ในด้านผลผลิตทางการเกษตรสามารถเก็บเกี่ยวเพื่อบริโภคแล้วก็เชิงพาณิชย์สร้างรายได้และสามารถที่จะต่อยอดพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนในระยะยาวนะครับ พร้อมกับทางคุณรองรักพนาปวุฒิกุลผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้าสายงานกฎหมายและหัวหน้ากลุ่มงานเลขานุการองค์กรและกำกับองค์กรตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยังเป็นผู้แทนของตลาดหลักทรัพย์ครับ มอบทุนสนับสนุนอาหารกลางวันแก่โรงเรียนบ้านอ้อยวิทยาคารตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางนะครับเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของโรงเรียนและผู้ปกครองในภาวะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นโดยโรงเรียนบ้านอ้อยวิทยาคารนะครับเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนของนักเรียน4โรงเรียนรวม157คนประกอบด้วยโรงเรียนบ้านอ้อยวิทยาคารโรงเรียนบ้านเวียงโรงเรียนบ้านป่ากล้วยและโรงเรียนบ้านบุญเริงนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เดียวกับชุมชนบ้านอ้อยนะฮะแล้วก็บ้านบุญเรือง ตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางสถานที่ของโครงการ Care the Wild นะครับและยังมอบอุปกรณ์บางส่วนแก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเวียงและอยู่ระหว่างการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อนำมาส่งที่โรงพยาบาลเพิ่มเติมด้วยเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลที่ให้บริการแก่ชุมชนในตำบลบ้านเวียงต่อไปนะครับปัจจุบันโครงการ Care the Wild ปลูกป้อง Plant and Protect ได้ขยายพื้นที่ป่าที่ใน 6 จังหวัดนะครับรวมพื้นที่ 145 ไร่ในภาคต่างๆได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายและน่านนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดมหาสารคามภาคกลางที่จังหวัดสุพรรณบุรีราชบุรีและเพชรบุรีนะครับองค์กรที่สนใจร่วมปลูกป่านะครับปลูกไม้ให้ได้ป่าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.setsocialimpact.com ครับ
ในช่วงนี้นะคะมีเวิร์กช็อปที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่ในการลงทุนหุ้นมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับ Invest Now ค่ะเวิร์กช็อปมือใหม่ Step by Step จะจับมือทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะจนเทรดเองเป็นให้การลงทุนหุ้นไม่ยากอีกต่อไปค่ะเปิดพอร์ตง่ายด้วยออนไลน์เนี่ยค่ะไม่กี่นาทีเท่านั้นเองแล้วก็เทรดหุ้นง่ายด้วยมีตัวช่วยด้วยเครื่องมือต่างๆเลือกหุ้นก็ง่ายค่ะหาหุ้นตัวแรกด้วยตัวเองนะคะซึ่งสัปดาห์นี้ค่ะร่วมกับบล.ไทยพาณิชย์นะคะวันที่ 14 มิถุนายนวันพรุ่งนี้จะมีหัวข้อเริ่มก้าวแรกการลงทุนไปกับ SCBS Easy Invest นะคะครบจบในที่เดียวและวันที่ 15 มิถุนายนค่ะหัวข้อคัดหุ้นเด่นสุดล้ำมือใหม่ก็ทำได้ง่ายๆไปกับ SCBS Easy Invest นะคะพบกันได้หลังเลิกงานค่ะ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มทาง เฟซบุ๊ก Set Thailand แล้วก็สามารถดูรายละเอียดหัวข้อในสัปดาห์ถัดไปได้นะคะทาง www.setinvestnow.com ค่ะ
ครับ ส่วนใครวันนี้นะครับที่จะลงทุน Wallet สบมโดยเฉพาะรุ่นออมเพิ่มสุขนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ 8:30 นต้องถามว่าทันหรือเปล่า <laughs> นะฮะทันหรือเปล่านะครับเพราะเข้าใจว่าหมดแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าไปดูเช็คดูล่าสุดเนี่ย ขึ้นว่าจำหน่ายหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
คลังเนี่ยเปิดให้ประชาชนนะครับในการที่จะ เข้าร่วมนะฮะซื้อในส่วนของพันธบัตร ออมทรัพย์รุ่นออมเพิ่มสุขวงเงิน 55,000 ล้านนะครับก็มีทั้งหมด2รุ่นด้วยกันรุ่นอายุ5ปีรุ่นอายุ10ปีนะครับนี่ฮะรายละเอียดก็เป็นขั้นบันไดนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตั้งแต่ 2.90% ต่อปีอันนี้รุ่น5ปีแล้วก็รุ่น10ปีนะฮะเช็คดูล่าสุด หมดแล้วนะจำหน่ายขายหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
ผ่านแอป Wallet สบมนะครับ ใครที่สนใจลงทุนนะครับก็อีกทีนู่นเลยฮะวันที่ 15 ถึง 19 มิถุนายนนะครับอันนั้นจะเป็นการจำหน่ายอีกวงเงินส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ 55,000 ล้านนะฮะ
ค่ะ
อีก 40,000 ล้านนะครับที่จำหน่ายผ่านตัวแทนธนาคาร 4 แห่งด้วยกันทั้งกรุงไทยกรุงเทพกสิกรแล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับและอีกทีนู่นเลยครับ 20 ถึง 30 มิถุนายนนะฮะก็จะมีการเปิดจำหน่ายวงเงินที่เหลือเพิ่มเติมถ้าเหลือนะฮะถ้าเหลือนะครับ
ค่ะ อัปเดตกันนะคะในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ามาพูดคุยโอกาสที่บ้านเราจะเกิด stagflation เป็นไปได้ไงเงินเฟ้อแบบนี้นะคะภาวะแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับทาง
ครับ
TDRI กันค่ะ
เอ็กโกกรุ๊ปบริษัทไทยชั้นนำที่ดำเนินธุรกิจพลังงานอย่างยั่งยืน
กลับมาช่วงนี้นะครับความเสี่ยงที่เศรษฐกิจโลกจะเจอกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อของทางฝั่งสหรัฐประกาศออกมาพุ่งสูงมากในรอบ 41 ปีนะครับความเสี่ยงนี้เราประเมินทิศทางพร้อมกันกับเศรษฐกิจในบ้านเรานะครับกับทางดร.กิริฎา เภาพิจิตรนะครับผู้อำนวยการวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนา TDRI นะครับคุยกับเรานะครับสวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณสุตา
ค่ะด้วยสถานการณ์เงินเฟ้อที่ปรับสูงขึ้นแบบนี้
ครับ
แต่ว่าข้าวของต่างๆ ก็แพงขึ้นค่าครองชีพสูงขึ้นค่ะ ภาวะที่เรากังวลกันว่าจะเกิด stagflation ทั่วโลกรวมถึงมาถึงไทยของเราด้วยเนี่ย ทางดรเองประเมินยังไงบ้างคะ
ค่ะต้องขอเรียนก่อนว่า stagflation เนี่ยความหมายของมันก็คือว่ามีเงินเฟ้อที่สูงใช่ไหมคะในประเทศในขณะเดียวกันเนี่ยการขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อนข้างจะต่ำหรืออาจจะติดลบด้วยซ้ำแล้วก็ตามมาด้วยการว่างงานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือนิยามของ stagflation นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยตอนนี้เขาก็จะเห็นภาวะนั้นนะคะก็เลยมีความเสี่ยงของ stagflation เนี่ยในหลายๆประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ถ้าเราหันกลับมามองประเทศไทยนะคะเราก็เห็นว่าหนึ่งคือเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นใช่ไหมคะก็ประมาณการว่าเงินเฟ้อในปีนี้ทั้งปีเนี่ยอาจจะนะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6% อันนั้นก็เป็นไปได้นะคะซึ่งสำหรับประเทศไทยที่ถือว่าสูงสูงมากเพราะว่าเราคุ้นเคยกับเงินเฟ้อแค่ 1% 2% นะคะแต่ว่าถ้าถามว่าอันนี้เทียบกับทั่วโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมากคืออย่างที่อเมริกาก็
ค่ะ
8% กว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยของเราเนี่ยก็ขึ้นสูงแต่ว่าถามว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตช้าโตติดลบไหมนะคะก็ต้องเรียนว่าถ้าสำหรับปีนี้เนี่ยคงไม่ใช่นะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ยังโตได้มากกว่าปีที่แล้วนะคะที่ประมาณการไว้ก็คือโตประมาณ
ครับ
3% เพราะฉะนั้นเนี่ยจะถามว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตช้าลงแล้วก็มีการว่างงานเพิ่มขึ้นไหมเนี่ยอันนี้คงไม่ใช่นะคะโดยเฉพาะสำหรับปีนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเปิดประเทศนะคะจากการที่โควิดเนี่ยซาลงนะคะก็คือเปิดทั้งในประเทศเราเองแล้วก็เปิดทั้งรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยเราก็คงเห็นการขยายตัวของเศรษฐกิจของรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็การว่างงานเนี่ยก็น่าจะลดลงอะค่ะเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะเร็วๆก็คือว่าคิดว่าในประเทศไทยในปีนี้
ครับ
stagflation คงยังไม่มีอะค่ะ
ค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นนะฮะพอภาพรวมของเศรษฐกิจโลกมีโอกาสเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าบ้านเราถึงแม้ไม่มีโอกาสมีแต่ด้วยความที่เศรษฐกิจมันเชื่อมโยงกันนะฮะโดยเฉพาะภาคการส่งออกที่บ้านเราก็ส่งออกไปค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ ประเทศไทยของเราควรดำเนินนโยบายทิศทางแบบไหนเพื่อให้เศรษฐกิจของเรายังคงยืนเหนือ ระดับที่ควรจะเป็นอยู่ได้ครับ
ค่ะจริงๆเราก็ต้องเรียนว่าตอนนี้ปัญหาหลักของเราเลยก็คือว่าของแพงขึ้นใช่ไหมคะหรือว่าที่เขาบอกว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะคะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะคะไม่แก้ไขตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้การขยายตัวของการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนใช่ไหมคะหรือว่าการลงทุนเนี่ยก็อาจจะนะคะอาจจะชะลอลงอันนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยในปีหน้าก็อาจจะโตนะคะโตได้ช้าลงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คิดว่าน่าจะทำนะคะในตอนนี้คือแก้ปัญหานะคะผลกระทบของ
ครับ
เงินเฟ้อต่อประชาชนก่อนแน่นอนว่าเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยนะคะอย่างที่คุณสุทธิวัฒน์บอกว่ามาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะราคาน้ำมันราคาปุ๋ยราคาอาหารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะว่า
ครับ ครับ
มันเป็นสิ่งที่มาจากต่างประเทศนะคะไม่ได้สามารถที่จะไปหยุดยั้งการขึ้นของราคาของสินค้าในต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นะคะน่าจะทำตอนนี้เพื่อลดผลกระทบของ เงินเฟ้อหรือว่าของแพงต่อประชาชนเนี่ยมองว่าน่าจะรัฐบาลนะคะน่าจะช่วยประชาชนโดยที่เจาะเป้าอะค่ะไปที่ประชาชนกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะคะเป็นหลักอย่างเช่นนะคะอย่างเรื่องอาหารเนี่ยคนที่ได้ผลกระทบมากที่สุดเนี่ยคือคนที่มีรายได้น้อยนะคะเพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาบริโภคมากนะคะหรือว่าใช้จ่ายเยอะในแต่ละเดือนเทียบกับคนที่มีสตางค์นะคะจริงๆอาหารขึ้น5
ครับ
บาท 10 บาทเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบนะคะต่อเขามากเพราะฉะนั้นในการช่วยเหลือเนี่ยเลยมองว่าน่าจะช่วยเหลือแบบที่
ค่ะ
ตั้งเป้าไว้ดีกว่านะคะอาจจะช่วยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือว่าอาจจะช่วยผ่านวิธีทางอื่นที่เจาะกลุ่มมากมากขึ้นนะคะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆถ้าเรามองแนวโน้มเนี่ยโอกาสที่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในบ้านเราก็ดูมีสูงอยู่เหมือนกันนะคะดร.ประเมินยังไงคะเพราะว่าถ้าเกิดขยับขึ้นมันอาจจะไปกระทบกับเรื่องหนี้ครัวเรือนไหมรวมถึงบจ.ต่างๆด้วยนะคะต้นทุนในการดำเนินธุรกิจมีมุมมองยังไงบ้างคะว่าต้องปรับตัวรับมือยังไงกันบ้าง
ค่ะอย่างที่คุณสตาบอกนะคะว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้มันก็คงจะมีผลกระทบทางลบค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมกับครัวเรือนที่มีหนี้ซึ่งตอนนี้หนี้ครัวเรือนของเราก็ 90% ของมูลค่าเศรษฐกิจเราแล้วนะคะหรือว่า SME เองที่เป็นหนี้อยู่ใช่ไหมคะถ้าตอนนี้เขาจะเริ่มลืมตาอ้าปากเนี่ยแล้วดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยหรือกับธุรกิจไทยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยหนึ่งก็คืออย่างที่เรียนนะคะว่ามันคงกระทบ
ค่ะ
ทางลบต่อหลายๆภาคส่วน2ก็คือว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยลดเงินเฟ้อได้มากนักเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเงินเฟ้อมาจากต่างประเทศนะคะเพราะว่าราคาของที่แพงมันมาจากต่างประเทศไม่ใช่เพราะว่าเรามีการจับจ่ายใช้สอยมากมายในประเทศจนกระทั่งใช่ไหมคะของขาดเลยต้องนะคะขึ้นราคาสินค้า
ค่ะ ค่ะ
คงไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าอาจจะต้องรอดูไปก่อนนะคะก่อนที่จะ
ครับ
อืม
ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ชัดเจนครับขอบคุณครับดรครับ
อืม ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ก็ต้องดูวินัยการเงินส่วนบุคคลของเรากันไว้ด้วยนะเตรียมรับมือนะฮะ
อืม ค่ะ
ไปเช็คตลาดหุ้นฝั่งเอเชียกันหน่อยนะครับเริ่มกันที่นิกเกอิครับลงหนักมากจริงๆนะฮะนิกเกอิ
อืม
27,000 ยังยืนเหนืออยู่นะฮะแต่ว่าดัชนีที่ลงไปเนี่ย700
ค่ะ
กว่าจุดด้วยกันและถ้าดูในภาพรวมของตลาดเอเชีย 1% กว่าทั้งนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวตลาดบ้านเราเปิดมาเนี่ยแหละรอลุ้นกันนะคะ
ฮะ
นี่ก็คือทั้งหมดของนาทีลงทุนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่เราสองคนพร้อมกับทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ